ว่าเวลามี DG เข้ามาในระบบแล้ว การควบคุมความถี่นี่มันจะเป็นลักษณะแบบต่อเนื่องหรือว่าออกนอก band ที่กำหนดแล้วมันถึงจะเริ่มมีการปรับเปลี่ยน กำลังไฟฟ้าครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ก็ ประเด็นแรก เดี๋ยวนะครับ ประเด็นแรกเรื่อง fault line through ว่า มันจะ
แค่อยากพอดีเมื่อกี้ฟังแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจอย่าง
ว่า fault line through เป็นยังไงนะครับอ๋อ fault line through หมายความว่าปกติถ้าไฟตก เกินสมมติ 80% เนี่ยสมมุติว่า มาตรฐานก็บอกว่าให้ตัด ตัวอย่างโซลาร์เซลล์ออกจากระบบ สมมติว่าบ้านเราติดโซลาร์เซลล์ แล้วก็ปั่นไฟเชื่อมกับระบบอยู่ ถ้าไฟกระพริบปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวโซลาร์เซลล์มันก็ตัดตัว ถ้าพูดง่ายๆนะครับ แต่ถ้ามาตรฐานแบบใหม่ คือไฟกระพริบ กระพริบนานแค่ไหน มันจะบอกเป็นช่วงเวลา ตกมากแค่ไหนแล้วก็ นานแค่ไหน เป็นเรื่องว่าระดับแรงดันที่ตกกับเวลา เดี๋ยวนะไฟปุ๊บปุ๊บเป็นตัวนี้ อันนี้ครับในสไลด์นี้มันจะบอกแกนนอนเป็นเวลาแกนตั้งเป็นระดับแรงดัน โดยทั่วไปช่วงแรกๆถ้ามันตกมา ไฟดับเลยอันนี้ต้องปลดแน่นอน แต่ถ้าเป็นว่าตก 80% ไม่นานอันนี้บอกให้ อั้นไว้ก่อนอดทนไว้หน่อยเดี๋ยวมันกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งปลดตัวเองนั้นส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเวลากับระดับแรงดันที่ตกอันนี้คือมาตรฐานทางด้าน fault line through ก็คือ การทำงานในช่วงที่มันมีความผิดพร่องแรงดันตกในระบบครับ ส่วนเรื่องของความถี่ อันนี้ก็เป็นอีก characteristic หนึ่งของมาตรฐานว่าจะบอกว่าความถี่เป็นเท่าไหร่แล้วกำลังงาน จริงนะคือพลังงานที่จะคืนเข้าระบบเนี่ยมันควรจะอยู่ในระดับเท่าไหร่ก็จะต่อเนื่องครับถ้าอยู่ใน band อยู่มันก็จ่ายได้ 100% แต่ถ้าอยู่นอก band มันก็จะมี curve มาเป็นตัวกำหนดว่า ต้อง regulate กำลังให้ อยู่ในระดับเท่าไหร่อย่างเช่นไอ้กราฟตัวนี้แกนนอนก็เป็นความถี่แกนตั้งก็เป็นกำลังจริง นะถ้าแกนถ้าความถี่ในช่วงประมาณ 49 50 อะไรเนี่ยก็ถือว่าปกติ นะจ่ายกำลังได้ 100% แต่ถ้าความถี่สูงขึ้นก็อาจจะต้อง ลดกำลังที่จ่ายมาหน่อยเพื่อช่วย ระบบไฟฟ้าก็ถือว่าในช่วงที่ไม่ปกติก็ต้อง regulate เรื่องพลังงานกันนะครับ
รบกวนอีกคำถามหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราประเทศไทยนะครับกำลังจะพัฒนาระบบให้เรา smart นะครับ มันมีตัวอย่างหรือว่าประเทศไหนเป็นกรณีศึกษาที่เราน่าจะไปดูเป็นตัวอย่างบ้างไหมครับ เห็นอาจารย์บอกว่าจะมีทางญี่ปุ่นกับเกาหลีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขอตอบเบื้องต้นก่อนนะครับว่า กระแสการพัฒนา smart grid เนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลก ที่เราไปดูที่เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเพราะไปดูว่าเทคโนโลยีของเขาวันนี้เนี่ยที่กำลังจะออกสู่ท้องตลาดเนี่ย มีอะไรบ้างทำงานได้อย่างไรบ้าง นอกจากนั้นเนี่ยเราไปดูในลักษณะของการประยุกต์ใช้อย่างเป็นระบบด้วย เช่นเขาบอกว่าเป็น อาคาร zero emission หมายความว่าอาคารนี้ ไม่ผลิตก๊าซเรือนกระจกปล่อยออกสู่บรรยากาศเลยเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีอะไรมาตอบคำถามพวกนี้ วันนี้เนี่ย ในแง่ของญี่ปุ่นและเกาหลีเนี่ยเทคโนโลยีพวกนี้ค่อนข้างก้าวหน้าแล้ว หมายความว่าเขาทำไป เกือบเกือบหรือว่าพร้อมที่จะทำ commercial launch แล้ว ในขณะที่ หลาย ๆ ที่ อาจจะไปดูในศาสตร์ของการคืออย่างในยุโรปอย่างที่เรียนนะครับว่าเขาดูเรื่องของ การพัฒนา smart grid ในประเทศของเขา เพื่อให้ไปสู่ low carbon society เป็นหลัก แต่ว่าในญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยต้องการที่จะให้ smart grid technology เนี่ยเป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่ง ซึ่งประเทศของเขาสามารถที่จะส่งออกเทคโนโลยีเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ได้ เหตุผลที่ไปดูที่เกาหลีญี่ปุ่นก็คือไปดูในฐานะที่ว่าเขาเป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีอะไรออกมาใช้งานอย่างไรนะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเราก็คงจะสำรวจคือเวลาเราสำรวจข้อมูลด้วยการสื่อสารแบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็สำรวจข้อมูลทั่วโลก แต่ว่าที่ไปดูที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีเนี่ยเราจะได้ไปดูในโรงงานของผู้ผลิตเทคโนโลยีเหล่านี้ด้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะไปแลกเปลี่ยนหารือกับเขาครับ
คืออยากจะสอบถามอาจารย์สมบูรณ์นะครับ เรื่องความเป็นไปได้ของรถไฟฟ้าครับ ก็คือจะมี 2 แบบใช่ไหมที่เป็น charging station กับที่เป็น plug in หรือว่า PHEV นะครับ ก็คือว่าทีเนี้ยถ้าเป็น PHEV เนี่ยปัญหาก็คือว่าถ้า ทุกบ้านเนี่ยทุกคนเนี่ยขับรถกลับบ้านแล้วก็ ไปชาร์จพร้อมกันเนี่ยถึงแม้จะตัวละ
ครับ
2-3 กิโลวัตต์ ก็คือชาร์จพร้อมกันมันจะไป overload หม้อแปลงของหม้อแปลงจำหน่ายของการไฟฟ้านะครับ ทีนี้การแก้ไขก็คืออาจจะเป็นใช้ demand response เข้ามาเหมือนกับว่า shift load ไปใช่ไหมฮะอาจ
ใช่ใช่ครับ
จะชาร์จรถตอนนี้แต่ว่าไปซักผ้าตอนเที่ยงคืนเลยประมาณนี้ คืออยากถามว่า ถ้าการจะเกิดเนี่ยคือ charging station จะเกิดก่อนหรือว่า plug in จะเกิดก่อนครับ เพราะว่า plug in ก็มีปัญหาพอสมควร
เอ่อ พอดีเท่าที่ติดตามข้อมูลนะครับพอดีผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถไฟฟ้าทีเดียวโดยตรงนะครับเพราะโดยส่วนตัวผมเองไม่ได้ขับรถด้วย <laughs> ถามว่าอะไรเกิดเนี่ยมันเกิดพร้อมเขาพยายามเกิดพร้อมกันเพราะว่า จะทำแบบ plug in ได้เขาก็ต้องเตรียมไอ้ตัวสาธารณูปโภคพื้นฐานเรื่องการชาร์จไว้ไม่นั้นมันไม่เกิด นั้นส่วนใหญ่ถ้าถามว่าใครจะเกิดก่อนเนี่ย มันเกิดพร้อมกันในหลายประเทศแต่ส่วนใหญ่จะจำกัดพื้นที่นะครับก็อาจจะ ยกเมืองหนึ่งขึ้นมาญี่ปุ่นอาจจะยก แถวเมืองโตโยต้าขึ้นมาเมืองหนึ่งแล้วก็เริ่มติดตั้ง infrastructure พวก charging station ตามจุดต่างๆแล้วก็ ให้มีการใช้รถไฟฟ้าแล้วก็มาเก็บข้อมูลมันก็จะเกิดขึ้นพร้อมกันครับแต่ถามว่า ในความเห็นของผมเนี่ย plug in มันมาได้โดยไม่ต้องมี charging station เพราะว่าแต่ปกติ โดยเฉลี่ยเอาว่าถ้าเราซื้อเพื่อใช้ไปทำงานนะครับปกติเราบ้านเรากับที่ทำงานไม่ได้ห่างกันมาก ผมว่า10 20 กิโลก็คงไกลพอสมควรบ้านผมนี่8 กิโล แต่นี้แบตเตอรี่ขนาดรถทั่วไปอย่างที่บอกปัจจุบันถ้า EV ประมาณ 10 ถึง 30 กิโลวัตต์อาวนี่คือประมาณนี้ครับแบตเตอรี่ในรถ ตัวเลขก็คือ 1 กิโลวัตต์อาวเนี่ยจะเดินทางได้ประมาณ แล้วมันตัวเลขไม่แน่นอนแล้วแต่ซอสนะครับแต่โดยทั่วไปก็อย่างต่ำก็ประมาณ 5 กิโลเมตร เราคิดแบบต่ำเลยนะครับบางที่เขาใช้ถึง 10 แต่ผมเอาต่ำๆไว้ก่อน 1 กิโลวัตต์อาวของแบตเตอรี่เดินทางได้ 5 กิโลเมตร ถ้าผมมี 10 กิโลวัตต์อาวนี่คือตัวเลขต่ำสุดของแบตเตอรี่ในรถยนต์แล้วนะผมก็เดินทางได้ 50 กิโลเมตร ถามว่าปกติวันหนึ่งเราเดินทางไปกลับสมมติถ้าไม่ได้เป็นแบบออกต่างจังหวัดเนี่ยผมว่าเพียงพอ นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะต้องไปชาร์จหรือเติมเหมือนกับภาพเติมน้ำมันกลางทางเนี่ยผมว่าไม่บ่อย ในความเห็นของผม แต่เราเดินทางไปทำงานปุ๊บไปถึงที่ทำงานเรายังชาร์จได้ด้วยนะครับถ้าเราเสียบปลั๊กปุ๊บมันก็ชาร์จได้แล้ว คือมันการชาร์จมี2อย่างผมอาจจะไม่มีเวลาอธิบายรายละเอียดอาจจะนั่นนะ คือ รถมันจะมี charger อยู่บนรถด้วยแต่ตัวเล็กนะครับที่บอก2กิโลวัตต์อะไรพวกนี้คือ charger บนรถ นั้นมันก็มีสายไฟจากรถเสียบเข้าที่ปลั๊กได้เลย แต่ไม่ต้องเป็นปลั๊กพิเศษนะครับไม่ใช่ปลั๊กแบบรูๆแบบนี้นะเป็นมีมาตรฐานของปลั๊กเหมือนกันแต่อันนั้นเนี่ยคือถ้ามีปลั๊กแบบนั้นแล้วก็เสียบปุ๊บมันก็ชาร์จจากไฟ220โวลต์ได้บ้านเรานะครับใช้เวลา ก็แล้วแต่มันก็ชาร์จไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องมีอะไรเลยเป็นพิเศษมีแค่ปลั๊กที่เป็นมาตรฐานโดยทั่วไป นั้นถ้ามองแล้วเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมี charging station ผมก็เดินทางไปทำงานจากบ้านผมมาจุฬาได้ แล้วผมก็เดินกลับได้แบตเตอรี่อาจจะไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปผมใช้เดินทางไปมา16กิโลเมตร แต่รถยนต์ไฟฟ้าโดยทั่วไปเป็น100กิโลเมตรนะครับไอตัวเลขครับ
เสริมเพื่อความเข้าใจสำหรับ ผู้ที่ไม่ได้มาทางเทคนิคนะครับคือเวลาท่านดูรถความจุของท่าน ท่านบอกถังน้ำมัน10 ลิตร20 ลิตร70 ลิตร100 ลิตรแต่ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนจากปริมาณน้ำมันเป็นลิตรเนี่ยให้เป็นปริมาณพลังงานเป็นกิโลวัตต์อาวซึ่งกิโลวัตต์อาวก็คือเหมือนกับเดือนนี้ท่านใช้ไฟฟ้ากี่ unit unit กับกิโลวัตต์อาวก็มีความหมายเดียวกันนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์สมบูรณ์พูด10 กิโลวัตต์อาวมันก็เป็นหน่วยวัดพลังงานในถังที่จะเก็บพลังงาน
เดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงก็แล้วกันเทียบราคานะ ตอนนี้เราเท่าไหร่ลิตรหนึ่งน้ำมันลิตรหนึ่งเราเดินทางได้ประมาณ10นิดๆสมมุติใช่ไหมฮะ10 กิโล ถ้าเราเอาแบบสบายๆแล้วกับตัวเลขว่าสมมติ10 กิโลหมายถึงว่าเราต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่ฮะเดี๋ยวนี้เกือบ40 บาท เพื่อเดินทาง10 กิโล รถไฟฟ้านี่อย่างที่ผมให้ตัวเลขนะครับ1กิโลวัตต์อาวก็คือ1หน่วย ตอนนี้3 บาท นิดๆ3 บาทนิดๆผมเดินทางได้อย่างต่ำ5 กิโลเมตรถึง10 กิโลเมตรแล้วแต่นะ นั้น ราคาเชื้อเพลิงเนี่ยจริงๆต่างกันมากเพียงแต่ว่าราคารถมันแพงครับแต่ราคาเชื้อเพลิงนี่จะต่ำ
ขออนุญาตถามอาจารย์แนบบุญหน่อยว่า คืออยากทราบไอเดียคร่าวๆว่าตกลงต้นทุนของไอ้คำว่า smart grid เนี่ยนะนอกจาก AMI ซึ่งท่านอาจารย์เอกชัยได้พูดให้เห็นว่าถ้าติดทั้งประเทศเนี่ยมัน 90,000 ล้านเนี่ยนะ ยกเว้นในส่วนนั้นคือส่วนที่เป็น demand response side นะส่วนที่เป็น management ส่วนที่เป็นแหล่งจ่าย อย่างเช่นว่า สมมติเรามีDG เข้ามาเยอะแยะเนี่ย20-30%เนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับพลังงานได้เยอะแล้วเนี่ย ถ้าแค่นั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะ manage แค่นั้นเนี่ย ตอนเนี้ยประเทศไทยต้องลงทุนประมาณสักเป็น figure อะไรอย่างนี้พอมีไหมฮะหรือว่าทางการไฟฟ้าภูมิภาค คือผู้จำหน่ายเนี่ย มีความพร้อมขนาดไหนแล้ว SCADA ที่มีอยู่เนี่ยมันต้องลงทุนอะไรเพิ่มที่จะไป manage IDG เหล่านี้ด้วย พออยากจะขอตัวเลขพวกนี้ฮะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์เป็นคำถามที่ ดีแต่ตอบไม่ได้ <laughs> ตอบไม่ได้ครับว่าจะต้องใช้เงินทุนลงทุนเท่าไหร่แต่ว่าเรียนว่า1คือเรามองเรื่องเงินลงทุน2คือเรามองเรื่องค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ นะครับถ้าเราคิดกันดีๆเนี่ยเราอาจจะต้องลงทุนอีกจำนวนหนึ่งมหาศาล หรือว่าไม่มหาศาลอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตลอดอายุการใช้งานมันไปอีก 10-20 ปีเนี่ยมันอาจจะช่วยลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นเลยเหมือนกับวันนี้เราซื้อมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงเนี่ยเราดูแค่ว่าเราจ่ายเพิ่มเท่าไหร่แต่เราไม่ดูว่าอายุการใช้งานของมอเตอร์ไปอีก 10-20 ปีเนี่ยมันจะช่วยลดค่าไฟได้เท่าไหร่ซึ่ง ค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าไฟในการดำเนินการ10 ปี 20 ปีเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่าเงินลงทุนซื้อมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงเยอะมากมายเลยแต่ว่าเราดูเงินลงทุนทีนี้เพราะถ้าจะตอบคำถามอาจารย์เรื่องเงินลงทุน นะครับถ้าตัดในส่วน AMI ที่ท่านอาจารย์เอกชัยให้แล้วว่าประมาณแสนล้านเนี่ยถ้าต้องบอกว่าประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยสามการไฟฟ้าเนี่ยณวันนี้ได้ลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารไว้เยอะพอสมควรแล้ว หมายความว่าไม่จำเป็นต้องมีการลงทุนนี้ใหม่จากศูนย์ เรามีระบบ fiber optic ทั่วประเทศแล้วของการไฟฟ้าไปจบที่สถานีไฟฟ้าย่อยมีเรียบร้อยแล้ว เรามีระบบ GIS Geographic Information System ลงทุนไปเกือบครอบคลุมทั่วประเทศแล้ว ด้วยความละเอียดของแผนที่เช่น 1 ต่อ 5,000 ที่การไฟฟ้าใช้อยู่สมมติ เพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านอาจารย์เรียนเนี่ยจริงๆเนี่ยในบริบทของ Smart Grid 3 การไฟฟ้าก็ได้ลงทุนพื้นฐานไว้มากพอสมควรแล้ว แต่จะต้องลงทุนเพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่าในภาคของ Generation ใช่ไหมครับก็ต้องขึ้นอยู่กับแผนพัฒนาพลังงานทดแทนว่าเราต้องการโซล่าเข้ามาอีกเท่าไหร่โซล่าก็จะมีเงินลงทุนประมาณ เมกะวัตต์ละ 200 ล้าน หรือวันนี้ลดลงเหลือ 150 ล้านละโดยประมาณนะครับเราต้องการโซล่าอีกเท่าไหร่ ต้องการลมอีกเท่าไหร่ ต้องการ biomass ไบโอแก๊สอีกเท่าไหร่ ตัวเลขตัวนี้ก็สามารถที่จะมาประมวลได้ว่าภาค generation จะต้องลงทุนเพิ่มอีกสักเท่าไหร่ แต่ว่า จะเห็นว่าไม่ใช่ปัญหาในภาค generation เพราะผู้ประกอบการได้แสดงความจำนงเอาไว้เนี่ยประมาณ 2 เท่า 3 เท่าของแผนที่กระทรวงพลังงานได้วางไว้แล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาคการผลิตมีผู้ประกอบการพร้อมที่จะลงทุน ภาคระบบส่งระบบจำหน่าย ส่วนที่จะต้องเพิ่มเติมเข้ามาคือโครงข่ายระบบสื่อสารสารสนเทศ ซึ่งการไฟฟ้ามีพร้อมอยู่แล้วส่วนหนึ่ง ส่วนที่ขาดคือส่วน Intelligence ของมันส่วนซอฟต์แวร์ที่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ซอฟต์แวร์แพงขนาดไหนแพงมากเลยถ้าเราซื้อ 100% นะครับแต่ว่าตรงนี้แหละครับที่จะตอบคำถามท่านผู้ถามคนแรกด้วยว่า ถ้าวันนี้เราเริ่มคิดไว้เนี่ยในส่วนซอฟต์แวร์ที่ถ้าซื้อแพงมากเนี่ยถ้าใช้มันสมองของคนไทยเองเนี่ย อาจ cost อาจจะลดลงเหลือแค่ 20% จากที่ 10% 20% จากที่เราซื้อ เพราะว่าความฉลาดเนี่ยมันแข่งกันได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เราเปิดโอกาสให้คนไทยใส่ความฉลาดตรงนี้ลงไป แทนที่จะลงทุนแสนล้านเนี่ยซอฟต์แวร์อาจจะลงทุนเหลือแค่ 20,000 ล้านสมมุติอย่างเงี้ยนะครับถ้าคนไทยทำนะครับ แต่ถ้าซื้อท่านต้องซื้อประมาณแสนล้านครับ อ๋ออันนี้เป็นตัวเลขตัวอย่างครับว่าจะแพงแพงเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ functional ของมันว่าเราต้องการ functional อะไรบ้างครับ
ผมขอโทษนะฮะยึดไมโครโฟนไว้ก่อน <coughs> ผมตะกี้นี้ น้องคนนี้ถามเรื่อง สถานีชาร์จแล้วก็ไอ้ที่ตัวชาร์จที่บ้านเลยนี่นะฮะเกี่ยวกับรถไฟฟ้า ผมขอแชร์ประสบการณ์บางอย่างที่ขุดมาจากข้าง ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะ บริษัทที่เขาผลิตรถไฟฟ้านี่นะฮะ เขาห่วงว่าเมื่อผลิตรถไฟฟ้าไปแล้วเนี่ย ไอ้แบตเตอรี่ที่มันเก็บไฟมันเก็บไม่มาก มันวิ่งได้ไม่ไกล เพราะฉะนั้นเขาจะต้องหาวิธีว่าทำอย่างไรที่จะให้เขาขายรถไฟฟ้าได้เยอะๆก็ตัวอย่างหนึ่งที่ผมไปอ่านเจอก็คือ มินิ E มินิคือไอ้รถมินินี่นะฮะ และ E ก็คือ electric ซึ่งออกมาจากค่าย BMW เขาผลิตรถตัวอย่าง500คัน ทดลองในยุโรปแล้วก็ที่อเมริกาในเมืองสำคัญบางแห่ง เขาต้องการทดสอบว่าไอ้สถานีชาร์จต่างๆเนี่ย เรื่อง Infrastructure Support รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะพร้อมไหม จะเก็บข้อมูล จากรถตัวอย่าง500คันที่เขาออกไปใน1ปีนี่นะคิดค่าเช่าเดือนละ800เหรียญ พอปีที่2เขาลดเหลือ600เหรียญ ให้คนเอาไปใช้แล้วเขาเก็บข้อมูลนี่นะปรากฏว่าข้อมูลใน1ปีที่เอาไปใช้เนี่ย ยังมีข้อบกพร่องหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไข ในเรื่อง infrastructure support ซึ่งในที่นี้มันจะมาโยงกับเรื่องที่อาจารย์สมบูรณ์พูด ว่าไอ้ระบบไฟฟ้ากำลังที่จะไปจ่ายไฟให้กับระบบพวกนี้นี่นะ ต้องทำอย่างไร แปลว่าที่เขายกมันมาพูดในวันนี้ใน ระบบ smart grid เนี่ย ต้องเตรียมตัวนะครับ แล้วก็ต้องร่วมมือกับทางผู้ผลิตด้วยรถยนต์มันยังไม่ออกมาทันทีถ้าหากว่าไม่พร้อมที่จะให้บริการอย่างกว้างขวางเช่นเดียวกับกรณีไปถึงของอาจารย์แนบบุญที่บอกว่า smart grid ในวันนี้นี่นะถ้าเราไม่เตรียมตัวเนี่ยเราไม่คิด ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ ส่วนของประเทศอื่นอย่างเกาหลีญี่ปุ่นที่เขาพูดเนี่ย พวกนั้นก็คือผู้นำของเขาอยู่แล้วฮะเขาเกิดของเขาได้เองแต่สำหรับประเทศอะไรประเทศไทยอย่างเรานี่นะ ถนัดอย่างเดียวครับซื้อครับ แต่ที่อาจารย์เขามาพูดเนี่ยให้เราคิดทำสิครับ ถ้าเราได้คิดทำเนี่ย โอกาสมันจะ ค่อยๆเกิดฮะมันไม่เกิดทันที ก็เรียกว่าไอ้สองเรื่องที่โยงกันเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะครับผมชื่อสุริยัน ผมเคยเป็นอาจารย์ของอาจารย์แนบบุญ ขอโทษอ้างอิงไม่ได้ว่าจะใหญ่โตเพราะผมเกษียณไปแล้ว อาจารย์เอกชัยก็ เป็นคอลลีกคือเป็นร่วมกันอยู่ในแลบด้วยกัน วันนี้มาร่วมก็เพราะว่า พระเอกของเราที่โชว์บนเวทีนี่นะฮะเขาจะเอาเรื่องดีๆมาแบ่งปัน ส่วนคนที่มาในวันนี้ทุกคนนี่นะ ผมรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งจริงๆที่เรามามีส่วนร่วมกันที่จะมาขับเคลื่อน เรื่องที่จะทำเป็นเรื่องที่ยากมากเลยไอ้กินบ้านกินเมืองนี่มันง่ายมาก แต่เรื่องที่จะทำมันทั้งยากทั้งเหนื่อย อาจารย์เอกชัยพูดแบบสนุกนะครับ มีงานทำแต่ก็ไม่ให้ทำอะ อยากทำทำเอง มันยากอย่างนี้เนี่ยครับ แต่ที่เรามามีส่วนร่วมนี่นะครับ ถ้าเรา active กันจริงๆนี่นะครับ เท่านี้ไม่พอครับ อาจจะต้อง10เท่ากว่านี้ก็ยังไม่พออีก แต่เท่านี้นี่ดีใจมากเลยฮะ คณะจัดกิจกรรมแบบนี้นี่นะ ผมมีโอกาสที่จะได้ ช่วยด้วยก็อยากจะมา เพราะไอ้ที่พูดไปแล้วเนี่ยน้ำย่อยเล็กเท่านั้นเองฮะ ผมหวังว่านี่นะ พวกเราจะรวมพลังกันมากกว่านี้ ขอออกนอกเรื่องไปนิดหนึ่ง ไป อ่านรีวิวเทคโนโลยีของ MIT นะฮะ เพราะไอ้เรื่องรถไฟฟ้าคราวที่แล้วมานี่นะแม่สนใจ แล้วก็อยากจะมามีส่วนร่วม ที่ออกนอกเรื่องไปนิดตรงนี้มันเกี่ยวกันเพราะมันโยงกันไปหมดเลยนะ คือเรื่องที่ แบตเตอรี่เนี่ยนะฮะ MIT เนี่ย เขาก้าวหน้า และมิสเตอร์เชียงขออนุญาตอ้างชื่อเขา มาตั้งชื่อบริษัท A123 System ผลิตแบตเตอรี่ เพื่อจะ supply ให้กับ General Motors Black and Decker แล้วก็มาตั้งโรงงานผลิตที่ประเทศจีนหลายโรงแล้ว แต่ก็ทำนี่มา 10 ปีแล้วครับ เทคโนโลยีนี่มันเป็น 10 ปีมาแล้ว เขาก้าวหน้ามาเรื่อยๆ ได้ทุน เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะอ้างชื่อว่าไอ้มิสเตอร์เชียงเนี่ยนะฮะ เพราะที่เขามาตั้งประเทศจีนเนี่ย ประเทศจีนจะเป็นยักษ์ใหญ่ที่สุดจะผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโดยเทคโนโลยีใหม่ของ MIT แต่ที่มันสำคัญคือ มิสเตอร์เชียงเนี่ยจะยอมจ่ายค่า license ให้กับ MIT แล้วเขาเอามาต่อยอด มาทำ commercial